สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง C-Reporters กับวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาได้ที่นี่ นอกจากคุณค่าและความสวยงามของศิลปะแต่ละแขนงที่มีความแตกต่างกันแล้ว ที่จังหวัดสุรินทร์กลุ่มคนทำงานด้านเด็กและเยาวชน ได้นำเอาศิลปะทั้งในเรื่องของภาพวาด ละครและดนตรี มาเป็นเครื่องมือในการทำกิจกรรมร่วมกับเยาวชนในพื้นที่ค่ะ ติดตามบรรยากาศความสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นจากนักข่าวพลเมือง C-Reporters ไม่เพียงแต่สะท้อนความคิดที่แตกต่างกันของผู้สร้างสรรค์ผลงาน แต่ภาพวาดและงานศิลปะต่างๆ ล้วนมีคุณค่าในการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่แตกต่างกันค่ะ โดยเฉพาะศิลปะท้องถิ่นในแต่ละชุมชน ที่กลุ่มคนทำงานกับเด็กและเยาวชนในจังหวัดสุรินทร์รวบรวมนำมาจัดแสดงถ่ายทอดในงาน ดีจังสุรินทร์เหลา เพื่อเปิดมุมมองและเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ร่วมกันของเด็กและเยาวชน
โครงการดีจังสุรินทร์เหลาก็เป็นโครงการที่พวกเรา ร่วมกันทำมานะคะ แล้วก็เรามีความเชื่อเรื่องการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติแล้วก็ศิลปะ เราก็รวมกลุ่มกัน แล้วก็พอวันหนึ่งเราคิดว่าเอ๊ะไอกระบวนการเรื่องศิลปะและธรรมชาติทำยังไงมันถึงจะยั่งยืน ก็เลยได้รวมกันกับเครือข่ายในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็พื้นที่ในภาคอีสานที่ชื่อว่าดีจังอีสานตุ้มโฮมทำกิจกรรมพื้นที่สร้างสรรค์โดยเอากระบวนการที่เราได้เรียนรู้และมีความเชื่อเนี่ยทำร่วมกัน แล้วก็เด็กๆผ่านกระบวนการแล้วก็รู้สึกมีความสุขเพราะว่าเขาได้ลงมือทำได้ลงมือเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามีความสนุกเพราะว่าเขาได้ได้ลงมือทำได้สีซอได้เข้าไปในป่าได้ วาดรูปมันทำให้เขาได้แบบเรียนรู้ผ่านการลงมือทำทุกอย่างก็เลยทำให้ มันอาจจะตอบไม่ได้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่าณขณะที่เขาทำเนี่ยเขารู้สึกมีความสุขแล้วก็เห็นว่าเด็กๆมีสมาธิแล้วก็เวลาเขาจะเข้าไปในป่าเนี่ยมันเบิกบานใจแล้วก็มัน มันไม่เหมือนห้องเรียนที่อยู่ใน ในโรงเรียนแต่ว่ามันมีธรรมชาติมีศิลปะที่เขาแบบสามารถปลดปล่อยแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้โดยที่ไม่มีขีดจำกัด
บรรยากาศงานในครั้งนี้ต่างคึกคักไปด้วยเด็กๆและผู้ปกครองที่ถือโอกาสมาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน อย่างเช่นการวาดภาพระบายสี เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ตามช่วงวัยที่เหมาะสม รวมถึงมีการรับชมศิลปะการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์อย่างกันตรึม จากกลุ่มเด็กๆบ้านโชคใต้ ตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่วันนี้พวกเขาต่างเป็นความภาคภูมิใจของผู้ปกครองและคนในชุมชน
ผมคิดว่าดีนะครับ อย่างนี้ ห่างไกลจาก ยาเสพติดนะครับ ห่างไกลจากเกม ก็เห็นเขาไปฝึก เล่นกับอาจารย์ดนตรีนี่ก็รู้สึกว่าภูมิใจนะครับ ดีดีมากเลย ค้นค้นหาพวกสิ่งนี้ดีมากกว่านะครับ เห็นเขาพยายาม จับอยู่เรื่อยนะครับ ที่บ้านก็มีเครื่องดนตรีไว้ให้เขาจับอยู่เรื่อย เด็ก ๆเขาก็ตั้งใจดีนะครับ ก็เห็นเห็นเด็กเขาตั้งใจแล้วก็ภูมิใจนะครับ ภูมิใจกับเด็กเขา
รอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับเด็กๆที่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่จะต่อยอดเพื่อสร้างสรรค์คุณค่างานศิลปะและความงดงามที่ซุกซ่อนอยู่ภายในชุมชนให้กลับมาเกิดดอกออกผลอีกครั้งและเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยให้เยาวชนได้ทำความรู้จักเข้าใจตัวเองและชุมชนมากขึ้นขอบคุณภาพและเรื่องราวจากคุณคำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานี การเรียนรู้ผ่านงานศิลปะของเด็กและเยาวชนไม่ใช่เป็นเพียงการสร้างพื้นที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์เท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นส่วนสำคัญในการสืบทอดภูมิปัญญาและสานต่อวัฒนธรรมของท้องถิ่นอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมืองด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณและกลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ